ก็จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พี่ตั๊ก บริบูรณ์นะคะนำลูกชิ้นปลาแล้วก็ซอสทะเลเดือดเนี่ยไปให้ทุกๆคอมเมนต์บอกว่าอร่อยถึงเครื่องรสชาติดี แต่พี่ตั๊กรู้สึกว่าทุกคำตอบคือการเกรงใจ
ครั้งหน้าเนี่ย ส่งเด็กๆของเราเนี่ยไปแทนบ้างดีกว่า
พวกหนูก็เลยขอมาสวมบทบาทเป็นแบบว่าเอ้ยพี่ๆเขาให้มาชิมหน่อยว่าแบบรสชาติเป็นยังไงเข้ากับน้ำจิ้มไหมเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพี่ๆจะว่ากันยังไง
พี่คอมเมนต์แบบไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะพี่ โอ้
โห
แล้วแต่
แล้วของคุณพี่เป็นไงคะ ปกติทานเผ็ดไหมคะ พอไม่ค่อยทานเปรี้ยวหวานเค็มสามรสยังไม่เปรี้ยวหวานเป็นไงคะพี่ หวานนำอ๋อโอเค
มันจะออกเหมือนกรุบ
ออกกรุบๆไปหน่อย
ได้ครับ
ปกติหนูเป็นคนทานเผ็ดไหมลูก
ทานเผ็ดครับ
โอ้โหนี่แหละถูกใจครับ
อร่อยครับได้ครับ
ได้เลยเหรอไม่แบบหวานเกินเปรี้ยวเกินเค็มเกินสัมผัสแรก
ของผมผมว่าหวานไป
หวานไปใช่ไหมความเผ็ดได้ไหมเราชอบกินเผ็ด
เผ็ดเผ็ดได้ครับ
เผ็ดได้เลย
เค็มได้ครับ
น้องผู้หญิงเป็นไงคะลูก หวานไปใช่ไหมแล้วเผ็ดเผ็ดมากเกินไปไหมสำหรับเราความเผ็ดพอดี เนื้อลูกชิ้นพี่เป็นไง เด้งไหม
เด้งครับอร่อยครับ
ถ้าลูกชิ้นไม่เด้งน้องเด้งได้ไหม
ได้
อ่ะเด้งให้ดูหน่อย
อิ่มอยู่ครับ
อ๋ออิ่มอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวขายเดี๋ยวผมมาซื้อครับ
จริงเหรอขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เผ็ดไปไหมคะ
มันเผ็ดพอดีพอดีเพราะหนูก็กินเผ็ด
อ๋อแล้วตัวเอง
ผมก็ชอบกินเผ็ด
มันหวานไปไหมเค็มไปไหมหรือเปรี้ยวไปไหม
ไม่แล้วค่ะพอดีแล้วค่ะ
สำหรับเราคือพอดีเลย
หนูหนูชอบพริกเผาเพราะว่าพริกเผามันอร่อยค่ะ
กินรู้เลยว่าเป็นพริกเผาใช่ไหมคะ
แบบกลิ่นมันมันโชยเข้ามาเปิดเข้ามาก็รู้เลยค่ะว่ามันเป็นพริกเผา
แล้วปกติเจอน้ำจิ้มแบบนี้บ่อยไหมที่เป็นพริกเผา
แบบของหนูเจอแบบเป็นมะขามเปียกค่ะ
อ๋อ
อร่อยระเบิดเลยค่ะ
อร่อยแล้ว
คุณแม่คอมเมนต์ตรงๆได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ใส่เสน่ห์หรอก
ไม่ใส่ไม่ใส่ค่ะพวกหนูไม่มีเสน่ห์ด้วยอ๋อเผ็ดเลยใช่ไหมคุณแม่
ยังไม่ค่อยเปรี้ยว
ค่ะ
แต่มันออกหวาน
หวาน
ใส่เกลือแล้วก็ใส่นั่นน้ำตาลน้ำมะขาม
มันหวานเกินไปเหรอคะแม่เลยต้องใส่เกลือตัด
ไม่ใส่เกลือมันจะได้เข้มข้นไงน้ำตาลปี๊บนะ
น้ำตาลปี๊บ
อ่ะน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายผสมกัน
ทำชิ้นขาย
ใส่ผงชูรสนิดนึงโอเค
ถ้าอย่างนั้นก็อร่อยแน่ค่ะคุณ
โอเค
แม่ค้าตัวจริง
ที่ไม่ใช่คนไทยค่ะ
เอาไม่ใช่คนไทย
พูดภาษาไทยได้เล็กน้อย
นิดหน่อยได้ไหม Where you from?
เมียนมา
เมียนมาโอเค มิงกะลาบา How is Is it good or or not?
It's so good because now I'm so hungry. That's why อร่อยมากค่ะอร่อยมากพริกนิดหน่อยค่ะ Not too sweet.
Everything good?
Good.
Okay, thank you.
มามามา
มา มันเป็นจังไดครับ มันแสบบ่
มันก็แสบ
มันแสบอยู่วะ
แสบถ้าทะเลเดือดมันก็ต้องเผ็ดใช่ไหม
อ่า มันหวานไหมพ่อแม่
เปรี้ยวออกหวานสำหรับแม่ก็ไม่ต้องปรุงแล้ว
อ๋อ อย่างนี้ได้เลย โอ้โห ขอบพระคุณมากเลยค่ะแม่ว่า ขออนุญาตเฉลยเจ้าของร้านจริงๆได้ไหมคะ
ก็คือ
ไม่แน่ใจว่ารู้จักเขาไหมวันนี้เขาไม่ได้มา
โอ้รู้เดินมาหน้าห้างอยู่
อ๋อเขาชื่อ
ตั๊ก บริบูรณ์
ตั๊ก บริบูรณ์จันเลืองรู้จักเขาไหมพอจะรู้จักคนคนนี้ไหม
นาอูใช่ไหมครับนาอูใช่ไหม
ไม่ใช่เนาะ
อ่าไม่รู้ครับ
ตลกชื่อดังท่านหนึ่ง ตั๊ก บริบูรณ์จันเลืองเคยได้ยินชื่อนี้ไหม
ไม่เคยครับ
รายการก็มาดิครับดูไหม
ไม่รู้ครับ
น้องอยู่แถวไหน
น้ำแดงครับ
น้ำแดงอยู่ใกล้ๆกันเลยไม่รู้จักเขาจริงเหรอ
ไม่รู้ครับแต่ลูกชิ้นอร่อยครับ
ลูกชิ้นอร่อยเอาฝากถึงเขาหน่อย
อุ้ยลุงครับลูกชิ้นอร่อยครับ
โอเค พี่ตั๊ก บริบูรณ์ถูกต้องค่ะ
เอฟ ซี พี่สาวหอมมากค่ะ
แม่รู้จักเขาไหมคะ
ติ๊กเหรอ
ไม่ไม่เกือบใช่แม่
ได้ได้
ตั๊กอ๋อรู้จักใช่ไหมคะ
ก็จำได้ก็เป็นพระเอกนะ
อ๋อ ใช่ติ๊กใช่ติ๊กบริบูรณ์ไหม
ติ๊กใช่ใช่ใช่
ติ๊กบริบูรณ์โอเค happy แล้ววันนี้เพราะว่าเราสองคน no name มากแต่ว่าคำตอบเนี่ยไปในทิศทางเดียวกับเจ้านายเราก็คืออร่อยเผ็ดมีบ้างเล็กน้อยที่บอกว่าเฮ้ยมันเผ็ดเกินไปตรงนี้เราจะนำไปปรับปรุงนะคะ
จะโหจะจินไหนโอ้โหเขาก็ชมกันนะคะ
ดูดิมันแบบความสุขมันเอ่อล้นจนพูดพูดผิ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 ดถูกถูกเลยอ่ะถ้าใครอยากจะชิมความอร่อยแบบนี้นะคะเราเปิดตัวกันแล้วนะคะที่งานแรกงานไหนน้องเมย์
หม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์ค่ะที่ลานกิจกรรมชั้น G เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ใครอยากเจอตั๊ก บริบูรณ์จันเลือง เก้าถึงสิบห้า ตุลาคมฝากด้วยนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ